بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم الصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับกับรายการวิเคราะห์ประวัติศาสตร์นะครับผมอดัมพรภาพงามนะครับผู้ดำเนินรายการครั้งนี้นะครับนี่เป็นเทปที่สองนะครับเทปแรกตื่นเต้นครับเทปที่สองก็ยังตื่นเต้นอยู่นิดๆครับ แต่ก็อย่างที่เกริ่นไว้นะครับว่าเรื่องราวของประวัติศาสตร์นั้นสำคัญแล้วก็มีมีความสำคัญต่อชีวิตของมนุษย์มากมนุษย์จะอยู่ไม่ได้ ถ้าขาดประวัติศาสตร์นะครับเหมือนต้นไม้เนี่ยถ้าขาดราก จะอยู่ได้อย่างไรนะครับมนุษย์หลายคนเนี่ยพยายามลืมประวัติศาสตร์ของตัวเอง แล้วก็ใช้ชีวิตเพื่อที่จะสูงสูงขึ้นไปยันฟ้าเพื่อที่จะสร้างตำแหน่งของตัวเองให้มีแต่คนเนี่ยเข้ามาเคารพนับถือแต่ตัวเองเนี่ยลืมประวัติศาสตร์ของตัวเองไปเนี่ย มนุษย์คนนั้นก็จะสุดท้ายแล้วก็จะหล่น เละ นะครับมนุษย์จึงต้องมีรากเพื่อที่จะมั่นคงในการดำเนินชีวิตต่อไป เช่นเดียวกันนะครับท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ย อนุญาตที่นอกเหนือจากเราเนี่ยจะเล่าเรื่องราวประวัติศาสตร์จากกุรอานเพียงเท่านั้นหรือจากคำพูดของท่านนบีเท่านั้นนะครับอนุญาตเมื่อเราเนี่ยได้ยินเรื่องราวจากบรรดาพวกอิสราเอลบันิอิสราเอลหรือกลุ่มชนที่มาก่อนหน้านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยอนุญาตให้เล่าได้แต่ต้องมีข้อแม้ก็คือว่าต้องพิจารณาด้วยว่าสิ่งที่พวกเขาเล่าเนี่ยคืออะไรเช่นหะดีษนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมหะดีษหนึ่งนะครับบอกว่าเมื่อใดก็ตามที่มีเรื่องราวมาจากบันิอิสราเอลเนี่ยนะท่านนบีบอกว่าลาตุซัดดิกูวะลาตุกัซซิบูอย่าเพิ่งได้เชื่อแล้วก็อย่าเพิ่งได้ปฏิเสธเรื่องนั้นถ้าหากว่าเขาเนี่ยเอาเรื่องราวมาพูดถึงความดีของพวกเขาในในก่อนหน้าเนี่ยนะให้ให้ทิ้งไปได้เลยแต่ถ้าเขาเนี่ยเอาเรื่องราวที่มันเสียเสียหายหายมาเล่านะฟังได้ครับนี่คือสิ่งที่นบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกแล้วก็มีอีกหะดีษหนึ่งนะครับที่รายงานโดยท่านอัมรอิบนุอาสรอฎิยัลลอฮุอันฮุศอฮาบะห์นะครับได้รายงานว่าท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยได้บอกว่าบัลลิกูอันนีวะลาอายะห์จงเผยแผ่ ถึงแม้ว่าจะรู้เพียงแค่อายะห์เดียวก็ตาม วะฮัดดะซูอันบันีอิสราเอลลาฮะรัจดังนั้นถ้าหากว่าจะพูดในเรื่องของเรื่องราวของบันีอิสราเอลที่มาก่อนหน้านี้ที่ถูกทำลาย หรือว่าการเป็นมุนาฟิกของพวกเขาเนี่ยนะฮารัจถือว่าไม่เป็นไรเล่าได้เล่าไปเลย เล่าได้นะเหมือนที่กุรอานเนี่ยได้เล่าเรื่องราวของบันีอิสราเอลเอาไว้ ได้พูดถึงบันีอิสราเอลเอาไว้การกลับกอกของบันีอิสราเอล การดื้อดึงของบันีอิสราเอลเพื่ออะไรเพื่อที่จะเป็นข้อตักเตือนของเราว่าเราเนี่ยมีลักษณะที่เหมือนกับบันีอิสราเอลหรือเปล่านะครับ วะฮัดดิซูอันนีนบีก็บอกว่าแล้วก็เล่าเรื่องของฉันที่มาจากฉันด้วยรายงานเรื่องที่มาจากฉันด้วยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเนี่ยจะให้บรรดาซอฮาบะห์จดบันทึกสิ่งที่นบีเนี่ยได้พูดสิ่งที่นบีเนี่ยได้กระทำสิ่งที่เป็นคุณลักษณะของท่านนบีนบีอนุญาตให้บันทึกทั้งหมดแล้วก็อนุญาตให้เล่าต่อเพื่อที่จะเอาชีวประวัติของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิตที่ถูกต้องและเอาชีวประวัติของบรรดาบันิอิสราเอลที่เขาทำผิดในในก่อนหน้าเนี่ยเป็นแบบอย่างว่าอย่าได้ทำตามพวกเขาหรือ ทำเลียนแบบพวกเขาเพราะกลุ่มชนดังกล่าวนี้ถูกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทำลายทั้งหมดเลยนะครับ วะลาตุกัซซิบูอะลัยยะวะมันกะซิบวะมันกะซะบะอะลัยยะมุตะอัมบิดันฟัลยะตะบะวะมักอะดะฮูมินันนาร ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกต่อออกไปอีกว่า ดังนั้นจงจำให้ดีนะ วะลาตุกัซซิบูอะลัยยะพวกท่านทั้งหลายอย่าโกหกบนฉัน อย่าได้โกหกบนฉันหมายถึงว่าอะไรอย่าได้เอาคำพูดของฉันไปพูดแบบใส่ใคร เพิ่มเติมหรือตัดทอน หรือไปพูดในสิ่งที่พวกท่านเนี่ยพูดกันเองแล้วก็บอกว่านบีพูดนบีบอกอย่าว่ามันกะซะบะอะลัยยะมุตะอัมบิดันถ้าใครก็ตามที่ทำแบบนี้ ปัดโกหกแบบนี้มดเท็จแบบนี้ โดยตั้งใจ โดยเจตนาอย่างแท้จริงเพื่อบิดพลิ้วคำพูดของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ฟัลยะตะบะวะดังนั้นจงเตรียมเลย จงเตรียมจงรอคอยได้เลยนะครับมักอะดะฮูมินันนาร์ที่พำนักของเขาในโลกหน้าที่มันจะเกิดขึ้นจริงก็คือมาจากนรกอย่างแน่นอน วันนี้ครับประเด็นที่สำคัญก็คือ ถ้าหากว่าทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมีต้นกำเนิด เราเคยคิดไหมครับว่าอะไรคือต้นกำเนิดแรกของเราอะไรคือสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างอะไรคือสิ่งแรกที่เกิดขึ้นบนโลกใบนี้ อะไรคือสิ่งแรกที่เกิดบนดุนยานี้อะไรคือสิ่งแรก ถ้าไปถามคนกาเฟร ไปถามบรรดายะฮูด ไปถามบรรดานอซารอ พวกเขาเนี่ยสามารถที่จะตอบได้ว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างโลกนี้มาอย่างไรถ้าไปถามบรรดานอซารอนะฮะก็คือบรรดาคริสเตียนหรือบรรดายะฮูดยะฮูดกับคริสเตียนเนี่ยใช้หนังสือเล่มเดียวกัน เขาเรียกว่าเป็นพันธสัญญาเก่าที่ถูกเล่ามาจากยุคสมัยของนบีมูซาอะลัยฮิสสลาตุวัสสลามที่พูดถึงปฐมกาลพูดถึงการสร้างโลกของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา แต่ของเราเนี่ยนะมันจะมีก่อนหน้านี้อีกสิ่งแรกเนี่ยไม่ใช่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้าง ท้องฟ้าและ พื้นแผ่นดินแต่มีก่อนหน้านี้ครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกไว้ในกุรอานว่าอัลลอฮุคอลิกุกุลลิชัย อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประจักษ์ต่อตัวเองว่า ฉันเนี่ยบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างทุกสิ่งทุกอย่างกุลชัยทุกสิ่งทุกอย่างไม่ว่าจะเป็นสิ่งที่ใหญ่หรือเป็นสิ่งที่เล็กที่เรามองไม่เห็นก็ตาม วะฮุวะอะลากุลลิชัยอิน วะกีล อัลลอฮุอักบัร อัลลอฮุอักบัรนี่คือสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้สร้างทุกสิ่งทุกอย่างเป็นผู้เนรมิตทุกอย่างเป็นผู้ทำให้มันเกิดขึ้นมาด้วยตัวของพระองค์เองและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็เตือนเราว่า วะฮุวะอะลากุลลิชัยอิวะกีลอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นผู้ดูแลทั้งหมดนะ เป็นผู้ที่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยจะต้องมอบหมายต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัลลอฮฺกำลังเตือนพวกเราในการดำเนินชีวิต เรากำลังดำเนินชีวิตไปในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างฉะนั้นเนี่ยเราจะไปมอบหมายต่อสิ่งอื่นไปให้ความกับสิ่งอื่นความสำคัญกับสิ่งอื่นไปเอาใจใส่กับสิ่งอื่นมากไปกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้ ไม่ได้ เราจะต้องเอาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเป็นผู้ที่เราจะต้องเอาใจใส่มากที่สุดนี่คือเป้าหมายของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่บอกนะครับหรือในอายะห์กุรอานที่บอกว่าคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามซุมมัสตวาอะลัลอัรช يعلم ما يلي في الأرض وما يخرج منها وما ينزل من السماء وما يعرج فيها وهو معكم أينما كنتم والله بما تعملون بصير อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกเลยนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินอัลลอฮฺสร้างหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็อิสตวาขึ้นไปอยู่บนอารัชของพระองค์นะครับคำว่าอิสตวานี้เป็นปัญหาครับพี่น้อง เป็นปัญหาท่านอิหม่ามมาลิกบอกว่าอิสตวานะนะจำเป็นที่เราจะต้องเชื่ออีมานุบิฮา การการเชื่อในเรื่องของอิสตวานี่ต้องเชื่อ แล้วก็ในเรื่องของวิธีการนะนะไกฟียตุฮามะรูฟ เรื่องเรื่องมัจฮูลเรื่องวิธีการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะขึ้นไปอยู่บนอารัชเนี่ยมัจฮูลเป็นที่เราไม่รู้ไม่รู้ถึงวิธีการที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาขึ้นไปอยู่บนอารัชอย่างไรนะครับแต่เป็นสิ่งที่เราจะต้องเชื่อวะซุอาลุอันฮาบิดอะห์และเกิดการเข้าไปค้นสืบเสาะในสิ่งที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ได้กล่าวว่าอิสติวาอิสตวาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นอย่างไรเนี่ยคือคำถามที่เป็นบิดอะห์ คือการการค้นคว้าที่เป็นบิดอะห์ เป็นสิ่งที่อุตริกรรมในเรื่องศาสนาและเป็นสิ่งที่ผิดเพราะอาจจะทำให้หลักอะกีดะห์ของเราเนี่ย ขาดตกบกพร่องได้แต่เราต้องเชื่อว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยเมื่อสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินเสร็จแล้วเนี่ยอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอิสตวาจะขึ้นไปประทับบนอารัชอย่างแน่นอนแต่ก็มีบางคนนะครับที่จะพอเราพูดแบบนี้นะฮะเราบอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่เหมือนสิ่งใดที่อยู่ที่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างแต่คนก็จะบอกว่าคนที่พูดดังกล่าวว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาประทับบนบัลลังก์เนี่ยหมายถึงอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีก้นนะอูซุบิลลาฮิมินซาลิกขอให้เราเนี่ยพ้นจากสิ่งดังกล่าวนี้ด้วยเถิดเราไม่เคยพูดนะครับว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีก้นเราจะพูดเฉพาะที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพูดเราจะเชื่อในอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะไม่เฉยเฉยในความรู้ที่มาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาโดยเอาความคิดของเราเป็นใหญ่หรือเอาอารมณ์ของเราหรือการอธิบายที่เป็นมนุษย์ที่มีข้อจำกัดทางปัญญานะนะเอามาตัดสินเอามาอธิบายเราจะไม่ทำเราจะเชื่ออย่างรอซิกคือเชื่ออย่างมั่นคง นักวิชาการเขาก็เลยมีการมีข้อความแล้วก็มีการคิดเห็นกันว่าแท้ที่จริงแล้วก่อนที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างโลกเนี่ยนะ สร้างท้องฟ้าและพื้นแผ่นดินเนี่ยต้องมีสิ่งอื่นที่ถูกสร้างก่อนหน้านี้มีการขัดแย้งกันมากมายครับว่าอะไรเพราะในคำพูดของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคอลักัสสมาวาติวัลอัรฎซุมมัสตวาอะลัลอัรช คอลักัสสมาวาติวัลอัรฎฟีซิตตะอัยยามซุมมัสตวาอะลัลอัรช อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาบอกอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินแล้วก็ หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ประทับบนบัลลังก์ก็มีนักวิชาการครับได้มาพยายามที่จะค้นหาว่าอะไรคือสิ่งแรก มันต้องไม่ใช่ท้องฟ้าและพื้นแผ่นดินแน่เพราะว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามีสำนวนว่าอัลลอฮฺขึ้นเนี่ยไปประทับบนบัลลังก์โดยที่ไม่ได้บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างบัลลังก์ของพระองค์แสดงว่าสิ่งเนี้ยอาจจะถูกสร้างมาก่อนหน้านี้หรืออย่างไรนักวิชาการก็เอาหะดีษเอาอายะห์กุรอานเนี่ยมาเป็นข้ออ้างมากมายนะครับในสำนวนหนึ่งนะครับ ที่เป็นหะดีษที่บันทึกโดยท่านอิมรอนอิบนุฮุซัยน์นะครับได้กล่าวว่าแคนะอัลลอฮุวะลัมยะกุนกับละฮูชัย วะกานะอัรชุฮุอะลัลมาวะกะตะบะฟิซซิกริกุลชัยอินซุมมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎ ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้บอกว่า อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยนะก่อนที่จะมีสิ่งอื่นที่เป็นสิ่งที่ถูกสร้างนะไม่มีอะไรเลยนอกจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา วะกานะอัรชุฮุวะกานะอัรชุฮุอะลัลมาแล้วก็บัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เหนือน้ำน้ำในที่นี้ไม่ใช่น้ำในโลกดุนยาตอนนั้นโลกเนี่ยยังไม่ถูกสร้างโลกยังไม่ถูกสร้างนะครับวะกะตะบะฟิซซิกรีและอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็กำหนด ข้อหรือว่ากำหนดสภาวะของพระองค์นะครับกุลุชัยทุกทุกสิ่งทุกๆอย่างตั้งแต่ณเวลานั้นจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์ ซุมมะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็ มาสร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดิน มีนักวิชาการนะครับก็ได้เอาหลักฐานตรงนี้ยืนยันว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยอารัชของพระองค์เนี่ยบัลลังก์ของพระองค์เนี่ยคำว่าบัลลังก์เนี่ยเป็นแค่ภาษาที่เราใช้กันนะครับบัลลังก์ของมนุษย์บัลลังก์ของกษัตริย์บัลลังก์ของคนป่าบัลลังก์ของมนุษย์ธรรมดากับบัลลังก์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาต่างกันเรื่องอารัชเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีว่าลักษณะของมันเป็นอย่างไรนักวิชาการได้เอาหะดีษต้นนี้นะครับมายืนยันว่าอารัชของอัลลอฮฺเนี่ยสร้างเป็นสิ่งแรกหลังจากนั้นก็คือกะตะบะอะลัซิกหลังจากนั้นก็คือการกำหนดสภาวะของอัลลอฮ์นั่นก็คือการสร้างปากกานั่นเองนะครับ วะคอละกัสสมาวาติวัลอัรฎหลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็สร้างชั้นฟ้าและพื้นแผ่นดินนี่ก็คือทัศนะหนึ่งนะครับอีกทัศนะหนึ่งได้เอาหะดีษ นะครับจากท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่รายงานจากหลายสายรายงานเลยนะครับได้มาบอกว่า อินนะอัวละมาคอละกัลลอฮุอินนะอัวละมาคอลกิลลากอลัมสิ่งแรกที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างนะครับ อินนะอัวละมาคอละกัลลอฮุลกอลัมคือกอลัมคือปากกาซุมมะกอละอุคตุบ หลังจากนั้นอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาก็บอกให้มันบันทึกมันก็บันทึกจากช่วงเวลานั้นจนกระทั่งถึงวันกิยามะฮ์สำนวนเนี่ยบอกว่าสิ่งแรกที่ถูกสร้างนั้นคือกอลัม นั่นก็คือสิ่งที่มายืนยันว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ยกอลัมปากกาเนี่ยถูกสร้างเป็นสิ่งแรกหลังจากนั้นก็เป็นอารัชต่างหากไม่ใช่อารัชเป็นสิ่งแรกนะครับแล้วก็มีสำนวนอื่นๆอีกนะครับที่มายืนยันนะครับว่าสิ่งอะไรคือสิ่งแรกที่ถูกสร้างนะครับเช่น มีทัศนะนะครับว่าน้ำเนี่ยถูกสร้างก่อน ก่อนสิ่งอื่นเลยเพราะว่าในสำนวนของอัลลอฮ์ในสายรายงานหนึ่งนะครับบอกว่าอ่าสำนวนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมในสายรายงานหนึ่งนะครับบอกว่าวะกานะอัรชุฮุอะลัลมา วะกะตะฟิซซิกริกุลชัย วะคอละกัสสมาวะติวัลอัรฎ์ อัลลอฮ์ซุบฮาใน ที่กล่าวมาก่อนหน้านี้ครับเป็นหะดีษต้นเดียวกันเลยนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมบอกว่า อารัชของอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอยู่เหนือน้ำ การที่จะต้องสร้างอารัชได้เนี่ยต้องมีน้ำก่อนเพื่อที่จะให้อารัชเนี่ยมาอยู่เหนือน้ำ เพราะเป็นไปไม่ได้ที่จะสร้างอารัชแล้วก็สร้างน้ำใต้ใต้อารัชนี่คือความคิดนะครับหนึ่งที่มายืนยันว่าน้ำเนี่ย ถูกสร้างมาก่อนสิ่งอื่นๆเลยแล้วก็มีความคิดที่นอกเหนือจากนี้อีกที่บอกว่าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาสร้างแสงสว่างก่อนสร้างความมืดก่อนอย่างไรอินชาอัลลอฮ์เดี๋ยวเราจะมาคุยกันอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้นะครับ เรามีสามประเด็นใหญ่ๆเลยนะครับที่นักวิชาการเนี่ยมีความขัดแย้งกันว่าจะเป็นอารัชคือสิ่งแรก หรือเป็นกอลัมปากกาของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเป็นน้ำครับอินชาอัลลอฮ์ข้างหน้าเราจะมาทำให้มันละเอียดมากขึ้นนะครับเพื่อที่เราจะได้รู้ว่าสิ่งแรกที่ถูกสร้างนั้นคืออะไรก็วันนี้นะครับฝากไว้เพียงเท่านี้ครับอะกูลิฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮะลีวะละกุมวะลิซาลิมุสลิมีวะลิกุลลิดัมฟะอินนะฮูวัลกอฟูรุรเราะฮีมอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับ